สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวอีสานเมนูอาหารง่ายๆค่ะท่านผู้ชม เมื่อนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะมา ชมสวนพริกเนาะคะแล้วก็รดน้ำพริกเนาะคะกำลังจับดอกจับหมากเต็มเลยค่ะ ค่ะ กำลังเป็นหมากเนาะค่ะท่านผู้ชม นะคะกำลังเป็นหมาก เฮากับมารดน้ำต้นไม้เนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ ชมสวนพริกหลังบ้านค่ะท่านผู้ชม อันนี้กำลังขยายเนาะค่ะขยายมือนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมกำลังงาม มะเขือเทศ น้ำประปาเนาะค่ะท่านผู้ชม ใส่อยู่บ้านก็คือน้ำประปาค่ะบางมื้อก็ไหลแห้งค่ะ อันนี้ตะไคร้กับ ต้นมะพร้าวเนาะค่ะท่านผู้ชม รดเดี๋ยวมันก็งามค่ะ ผู้ชม ปลูกไว้กินเนาะค่ะท่านผู้ชม ปลูกแล้วก็ได้กินอีหยังก็ได้งามหลาย เฮามักปลูกเฮาก็ปลูกบักพริกบักเขือบักแตง ให้มันมีทุกอย่างในสวนครัวเฮาเนาะค่ะ อยากกินหยังเฮาก็เก็บกินเลยค่ะท่านผู้ชมมีพื้นที่น้อยๆหลังบ้านกะ สามารถปลูกได้ทุกอย่างเป็นหินแต่ว่าเฮาก็ปรับปรุงดิน ปรับปรุงดินให้มันแบบว่าปลูกได้เนาะค่ะท่านผู้ชมมันก็ค่อยปรับปรุงไปพื้นหินหินที่บ่งามเป็นหินดินเป็นหินดานเป็นหินเหนียวก็สามารถปรุงได้เนาะค่ะ อันนี้น้อยก็เป็นหินคือกันค่ะที่บ้านกะ เนี่ยค่ะ ต้นพริกก็งามค่ะท่านผู้ชม เป็นหินคันเราปรุงก็ งามคือกันค่ะบ่แม่นว่าสิอั่น มีแต่ดินงามเลยค่ะพู้นน่ะ กำลังเป็นหมากเลย กำลังเป็นหมากเลยค่ะ จักหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ซื้อกินแล้วค่ะปีนี้ เดี๋ยวน้อยสิพาไปชมบักนาวต้นหน้าบ้าน มันเป็นบักนาวที่แบบว่า เฮากล้าเม็ดเอานะคะท่านผู้ชมบ่แม่นบ่ได้ซื้อแบบตอนมามันมันบ่ค่อยดกส่วนมันจะใหญ่ก็ประมาณปีสองปี ส่วนมันสิใหญ่แล้วก็ พอมันใหญ่แล้วบางครั้งมันก็เป็นดอกแต่ว่ามันบ่จับหมากเนาะค่ะท่านผู้ชมน้อยก็ได้เคล็ดลับ น้อยสิมาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าจับดกอีหลี แบบว่าที่แรกปีแรกนะปีกายเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ปีกายนี่ มันเป็นดอกเต็มต้นค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันบ่ติดหมากจักเทื่อ บัดนี้น้อยก็นึกว่ามันจะติดเนาะ น้อยก็เอาน้ำไปรดไปใส่ปุ๋ยใส่หยังมัน แต่ว่ามันก็ร่วงไป บัดพอมาปีนี้น้อยก็มาคิดใหม่ว่า เอ้า ถ้าเราปล่อยให้มันร่วงไปมันก็เสียดาย เพราะว่าบักนาวมันเป็นปีต่อปี เพราะว่ามันบ่แม่น อ่า แบบว่าที่เพิ่นตอนมาแล้วมันเป็นตลอดปีเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้เราปลูกแบบปลูกเม็ดเอามันเป็นบักนาวปีต่อปี ปีละครั้งนะคะ มันค่อยเป็นดอก บัดทีนี้คันเราบ่เฮ็ดวิธีการเราก็เสียดาย เสียดายดอกมัน เผื่อมันร่วงไปอีกมันก็จะบ่มีบักนาวได้กินอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้อยจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะค่ะว่า บักนาวต้นเนี่ย ต้นใหญ่ท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ บักนาวใหญ่อีหลีแบบว่า ก็ก็ได้ตัดง่าเนาะเพราะว่ามันใหญ่คักพู้นน่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า ก็ว่าสิก็รอเบิ่งรอเบิ่งว่ามันคือบ่เป็นหน่วยจักเทื่อน่ะค่ะท่านผู้ชม เห็นบ่ค่ะ บัดมาปีนี้น้อยก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิได้อีหลีบ่ เบิ่งดูค่ะบัดทีนี้ ก็เป็น ก็เป็นอยู่ค่ะท่านผู้ชมจับอยู่ เนี่ยค่ะ เป็นหน่วยข้างในก็หลายอยู่ ข้างในก็จับทุกหน่วย พู้นน่ะค่ะหน่วยใหญ่อยู่ อันนี้ก็หน่วยน้อยๆกำลังเป็น พอดีว่า น้อยก็ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งเข้าไปเฮ็ดไปหาเบิ่งอยู่ในกู YouTube น่ะค่ะท่านผู้ชม ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งก่อนนะ มันได้ผลอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ หน่วยใหญ่ก็มีหน่วยน้อยก็มีเห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้แบบว่าใหญ่ก็มีแต่ว่าหน่วยน้อยๆก็มีค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้อยคิดว่าถ้ามันบ่จับปีน่ะน้อยจะตัดมันเลย เพราะว่ามันมันขึ้นต้นใหญ่แล้วมันรก มันแบบว่ามันต้นใหญ่อีหลีค่ะ แล้วมันรกพื้นที่เนาะมันก็บ่เป็นหมากน้อยก็เลยลองเบิ่งว่าเบิ่งก่อนนะปีนี้อะ เพราะมันเป็นดอกแล้วรอบ่รอเลยค่ะ มาเฮ็ดเลยมาเอาแบบเอ็มร้อย น้อยก็ใส่หนึ่งช้อนเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็กะปิ กะปิก็ช้อนหนึ่งเนาะค่ะคนคนน้ำเราก็ใส่ ใส่น้อยๆก่อนที่แรกเราคนกะปิให้มันละลายเราก็ ใส่น้อยๆก่อนค่ะท่านผู้ชม บัดนี้พอเราสิมาหดเราก็ใส่กะปิ เทลงไปผสมในน้ำแล้วมาหดใส่รากมันเลยค่ะท่านผู้ชม เอาใส่รากเลยเด้อค่ะบ่ฉีดเอาลงรากให้มันดูด ไปเลี้ยงลำต้นดูดไปเลี้ยงดอกมันนะคะท่านผู้ชมเบิ่งดูค่ะ ติดปีนี้มีบักนาวกินนะคะท่านผู้ชม น้ำนี่เราก็ใส่ประมาณ ลิตรหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมน้อยก็เอาไปลงไปเลยลิตรหนึ่ง หรือว่าท่านผู้ชมมักเข้มข้นก็เพิ่มปริมาณจากช้อนหนึ่งเป็นสองช้อนเพิ่มน้ำ อันนี้น้อยลองเฮ็ดเบิ่ง พอลองเฮ็ดแล้วก็ได้ผลอีหลีค่ะท่านผู้ชม ก็เลยแบบว่าอยากมาโชว์ว่าบักนาวน่ะ อันนี้มันเป็นพันธุ์ที่แบบว่าปีกายเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อบ่ว่าเป็นหน่วยเดียว บักนาวนะคะต้นเนี่ยเป็นหน่วยเดียว เพราะว่าก็สิว่าเป็นหน่วยเดียวมันมันหลีอยู่ในใบมันนะคะมันบ่เหลียวเห็น บัดนี้พอมันใหญ่มามันหล่วงลงท่านผู้ชม ร่วงลงแล้วแบบบักนาวมันพันธุ์ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมต้นเนี่ย พุ่นนะคะลำต้นแชร์ให้ท่านผู้ชมลองเฮ็ดเพราะว่ามื้อนี้น้อยบ่ได้มาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะแต่ว่า น้อยให้มาเห็นว่า มันติดหน่วยอีหลีค่ะ นั่นๆ ติดทุกหน่วยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะน้อยๆก็ติดท่านผู้ชมนี่ กำลังติด นะคะ บักนาว เนี่ยค่ะติดเบิดเลยนะคะ บักนาวต้นนี้นะคะท่านผู้ชมบ่มีเม็ดเนาะเป็นบักนาวไร้เม็ด เพราะว่าได้กาเม็ดเอาเป็นบักนาวหน่วยใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชม ไร้เม็ดนะคะติดอีหลีค่ะท่านบักนาวบ้านไผที่บ่ติดจับดอกหลายๆนะคะช่วงที่มันเป็นดอกเฮาเฮ็ดเลยค่ะ ช่วงที่ดอกขาวๆนะคะท่านผู้ชมเฮาก็ เริ่มเฮ็ดเลยเพราะว่ามันกำลังจะจับหมากก็ช่วงนั้นเฮาบำรุงเลยค่ะบำรุงลงรากเลยค่ะท่านผู้ชม เฮ็ดแล้วก็ได้กินอีหลีค่ะท่านผู้ชม ได้ผลอีหลีเนาะค่ะน้อยก็เลยแบบอยากมาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังท่านผู้ชมเบิ่งว่า น้อยเฮ็ดน่ะได้ผลอีหลี ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่จ๋าพาไปซื้อขนมปังหน่อย
มื้อนี้น้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ